สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นเรื่องของการเล่นทัพ Tyranid นะครับว่า Tyranid เนี่ยเล่นยังไง Tyranid ในตอนนี้มันมีการปรับค่อนข้างเยอะนะฮะหลังจากที่ผ่านการปรับ buff nerf เมื่อช่วงวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ก็ขอเริ่มต้นที่ข้อแรกเลยแล้วกันนะครับว่า Tyranid เนี่ย จำนวนคือจุดเด่นครับ ถ้าคุณเล่น Tyranid คุณควรมีตัวเยอะซะหน่อยครับผม เอ้าทำไมอ่ะผมอยากเล่นไคจูเล่นแบบเป็นนอนสามตัว Screamer สามตัวไม่ได้เหรอ มันได้ครับ ไม่ผิด คุณชอบเล่นแบบไคจูวิ่งใส่ก็ได้ครับผมประหยัดแต้มดีด้วยเพราะไม่ต้องซื้อ unit เยอะ แต่จุดอ่อนของคุณคือ คุณไม่ใช่ทัพที่แข็งแกร่งเหมือน Knight ไง คือถ้าเกิดคุณใช้แต่ตัวใหญ่ๆเขาวิ่งสู้ฟัดเนี่ย เวลาที่คุณเจออุปกรณ์ต่อต้านสัตว์ประหลาด อย่างเช่น Gladiator Lancer Doomsday Ark เนี่ยฮะยิงมาเนี่ยคือแตกครับผม คือการที่มีตัวใหญ่เนี่ยมันมีไว้เพื่อแบบคุมจุดกดดันยึดครองพื้นที่ทำให้เขาเนี่ยบุกเข้ามาหาคุณยากขึ้น หรือคุณชาร์จจังหวะสำคัญได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีแต่เป้าใหญ่ๆนะครับ ทัพที่มีอุปกรณ์ต่อต้าน พวก Monster Vehicle เนี่ยยิ้มเลยนะฮะ และยิ่งถ้าเกิดคุณเจอพวกตัวใหญ่ด้วยกันเนี่ย Tyranid ไม่ใช่ทัพที่ตีตัวใหญ่ด้วยกันเก่ง กระทั่ง Non Emissary เองถ้าเกิดเจอแบบ Knight Lancer อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวไง คือมันไม่ใช่ คือเราเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ก็จริงอะแต่ได้มันคือหุ่นขบวนการห้าสีอะ <laughs> นึกออกว่า คือถ้าตัวใหญ่ด้วยกันเนี่ย มันมีอะไรที่มันแข็งแกร่งกว่าเราอยู่อะถ้าเกิดคุณโหมทุกอย่างไปที่ ตัวน้อยๆเน้นความแข็งแกร่งเนี่ย เวลาคุณเจอของแข็งจริงๆอะมันจะสู้สู้ลำบาก เพราะงั้นเนี่ยพยายามหาตัวละครเล็กๆ กระจายไปทั่วๆผม มีจำนวนเข้ามาช่วยเนี่ยทำให้เราสู้ได้ง่ายกว่า แล้วก็มีความสามารถในการปรับแผนเวลาเจอศัตรูหลากหลายได้ด้วย การที่แบบเน้นไปทางเดียว มันก็แข็งแกร่งจริงถ้าเกิดเจออะไรที่มันแก้ทางได้เหมือนปล่อยวิ่งฉุบอะคุณออกแต่ค้อนเลยร้อยตา อีกฝั่งนึงออกกระดาษไม่นี่จบไปนะ นั่นคือประเด็น แต่ถ้าเกิดคุณมีค้อนสักห้าสิบตากรรไกรสักห้าสิบตาเนี่ยมันก็ยังยืดหยุ่นกันได้ เพราะงั้นเนี่ยคุณควรจัดทัพให้มันมีจำนวนมากเข้ามาหน่อย อย่า เรียกนะ อย่าโหมใช้ตัวใหญ่อย่างเดียวอะ่ะ เพราะคุณไม่ใช่ Imp Knight ไม่ใช่ Chaos Knight ถัดมาครับผม สู้ได้ทั้งตีใกล้และยิงไกล จากข้อที่หนึ่งจำนวนเราเป็นจุดเด่นถูกป่ะ แปลว่าถ้าเรามีจำนวนเยอะเราสามารถใส่ unit ได้หลายแบบ เพราะ unit เราแต้มไม่ได้แพงมาก แล้วเมื่อเรามีทั้งตีใกล้และยิงไกลเนี่ยแปลว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะต้องสู้กับเราทั้งสามระยะเลย ยิงไกลแล้วมีตัวยิงสวน กลางๆ แล้วก็มีตัวคอยยิงกด ตีประชิดแล้วก็มีตัวที่ตีเขาได้ พอเรามี รูปแบบการเล่นที่มัน รองรับหลายๆแบบเนี่ยครับ เวลาที่เล่นเนี่ย เจอทัพไหนคุณก็เล่นด้วยได้ ผมว่านั่งชอบความยืดหยุ่นของ Tyranid นะ อย่างผมเล่น Space Marine เนี่ย ผมต้องยิงไกลอย่างเดียวเลย <laughs> ปล่อยเข้าใกล้ไม่ได้ผมตาย ผมแตก แต่คุณสามารถใช้ความได้เปรียบของความแข็งแกร่ง unit บางตัวเนี่ย กดดันเขาให้แบบสู้ในระยะใกล้คุณก็สู้ได้ด้วย นี่คือข้อดีของ Tyranid นะครับ มันมีความยืดหยุ่นน่ะ คือ โอเคครับ คุณอาจจะแบบ สัดส่วนหน่อยนึงอ่ะ เช่น เฮ้ย จังหวะนี้เราควรจะไปตีใกล้สัก ครึ่งครึ่งทัพ ยิงไกลสักครึ่งทัพอะไรอย่างนี้ หรือแบบ เฮ้ยผมชอบยิงไกลอ่ะ อ่ะผมเอาตีใกล้น้อยหน่อย ยิงไกลเยอะหน่อยก็ได้ผม จะเป็นพวกแบบตัวอย่าง เออใครนะ Zoanthrope เงี้ยใช้พลังจิตยิงอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือใครใช้แบบ Neuro Neurotyrant ช่วยเสริมทัพก็ได้ครับผม นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีพวกแบบ Deep Strike เขาได้ดี เช่นไออะไรนะ Wing Tyranid Prime เงี้ยนำทัพกากอยไปช่วยยิงเขาก็ได้ครับผม มีวิธีเล่นค่อนข้างหลากหลายอะใกล้ไกลเราไปได้หมด แต่เราไม่ได้แบบเด่นจ๋ามากๆนะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เราถ้าเราเด่นมากๆเราจะไม่ยืดหยุ่น พอเรามีความยืดหยุ่นจะไม่เด่นมากผมดังนั้นเนี่ย Tyranid เนี่ยมันได้เรื่องของความความสนุกอะผมว่าอย่างนี้แล้วกัน ผมถึงจะมาเล่นได้ไง เพราะว่ามันดูเอ้ยยืดหยุ่นดีว่ะ น่าจะสนุกดี ถัดมาครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกของทัพอื่นคือ Battle Shock ของ Tyranid สำคัญมาก เพราะว่าเราเนี่ยมีท่า Shadow in the Warp สามารถบังคับทุกคน Battle Shock ได้ ดีตรงไหนตรงที่ว่าถ้าเกิดยึดจุดแข่งกันทำแต้มอยู่ แล้วคุณประกาศปุ๊บทีเดียว จุดที่เขายึดอยู่ครับศูนย์แต้มนะเพราะคุณติด Shadow in the Warp ไปเนี่ย โอ ซี เขาเป็นศูนย์แต้ม มันทำให้คุณสมมติว่าคุณไปยืนแข่งกับเขาเนี่ยเขาแบบมีตัวยึดจุดเทพๆไปเนี่ย เยอะไปหมดเลย แต่พอเขาติด Battle Shock ปุ๊บ มันนับ โอ ซี ศูนย์แปลว่าคุณสามารถเอาตัวเล็กๆของคุณแค่ตัวเดียว ไปยืน ยืนตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่งแต้มมากกว่าศูนย์ผมชนะยึดจุดได้แล้วครับ ได้เช่นกันครับผม นี่ครับคือความสำคัญของ Battle Shock ครับผม นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย Shadow in the Warp ใช้ใน turn ศัตรูได้ด้วย เช่นเขาวางแผนจะยึดจุดคุณแล้วอะ Shadow in the Warp ครับ Command Phase เขาอะอ้าว ยึดไม่ได้ โอ ซี ศูนย์ก็มีนะฮะ หรือกดดันให้เขาใช้ gem ไม่ได้ เช่นบางครั้งมันจะเก่งไม่มี gem อาจจะแบบเขารอ Overwatch คุณอยู่แล้วเนี่ย คุณสั่ง Battle Shock เข้าไป เขา Overwatch ไม่ได้ เพราะว่าถ้าโอเออติด Battle Shock ปุ๊บ ใช้ Stratagem ไม่ได้ครับผม นี่คือของที่ดีนะ เรามีสิทธิ์กด Battle ไอ Shadow in the Warp เพื่อบังคับ Battle Shock ช็อตสำคัญได้ แล้วยิ่งปัจจุบันเขาปรับใหม่คือ Insane Bravery ที่เป็น gem เพื่อล้าง Battle Shock ครับ มันใช้ล้างไม่ได้นะ ต้องกดก่อนที่จะ test Battle Shock ครับผม ดังนั้นเนี่ย เราจะเล่นได้ง่ายขึ้นในปัจจุบันนะฮะสำคัญมาก Battle Shock ผม แล้วก็อย่างนึงคือตัวใหม่ Neurolictor อ่า ต้องพูดถึงตัวนี้หน่อย มันสามารถสั่ง Battle Shock ศัตรูในระยะ สิบสอง นิ้วได้ ถ้าเกิด มันอยู่ในระยะตรงนี้มันสั่ง Battle Shock ได้ แล้วก็มี buff แปลกๆ เช่นแบบ ตีตัว Battle Shock อยู่ได้บวกหนึ่ง to wound โคตรดีนะบวกหนึ่ง to wound เนี่ย เพราะงั้นเนี่ย Battle Shock เป็นอะไร เป็น feature เป็น mechanic ที่สำคัญ Tyranid มากๆในเวลาหลังจากนี้ไปนะฮะ ต้องใช้นะครับ Battle Shock ถัดมาครับ ยึดครองพื้นที่ทำให้อีกฝ่ายเดินเดินลำบาก อันนี้เป็นเรื่องของ ลักษณะการคุม คุมคุมโซน คือโอเคบาง unit เนี่ยมันบอกเดินข้ามหัวศัตรูได้ครับผม แต่ถ้าเกิดมี unit วางอยู่เนี่ยมันเหยียบไม่ได้ ถ้าคุณวางกระจายกระจายไปเนี่ยวืบ ฝั่งตรงข้ามจะเดินเข้ามาครับ ติดตรงนี้บ้างติดตรงนั้นบ้างเดินไม่ได้ แปลว่าเขาจะชาร์จคุณลำบากมาก ตัวที่น่าใช้คือเออ Ripper Swarm ครับผมไอตัว น้องน้อยนักเล็กน่ารักอ่ะอันนั้นอ่ะมันมีความสามารถคือ ตัวฐานมันใหญ่แต่มันยี่สิบแต้มแปลว่าคุณสามารถเอาวางเนี่ย ตามจุดต่างๆอ่ะหรือทางเส้นทางเดินอ่ะให้เขาอ่ะไม่สามารถเดินได้พอเขาเดินไม่ได้ปุ๊บเขาต้องยิงมันทิ้งก่อนแทนที่เขาจะได้เอากระสุนไปยิงอย่างอื่นของเราเขาต้องมายิงเคลียร์พื้นที่เพื่อเดินเข้ามาครับผม เมื่อกำลังการยิงเขาน้อยลงเขาก็ฆ่าเรายากขึ้นแล้วเขาเอากระสุนที่เขามีเนี่ยไปยิงตัวยี่สิบแต้มเงี้ย ไม่คุ้มนะแต่ถ้าไม่ยิงก็เดินไม่ได้เห็นปะคือพอไม่ยิง และอีกอย่างคือถ้ามันขวางได้มุมดีอ่ะเช่นแบบตรงจุดยุทธศาสตร์ต้องเดินไปเดินมาเงี้ย เขาเดินไม่ได้เขาต้องยิงก่อน แปลว่าเขาเสีย turn เดินฟรีๆ turn หนึ่งเลยนะถ้าเราวางอุดมากพออ่ะ เพราะว่าเวลาเกมนี้มันคือ command ปุ๊บ move phase แล้วค่อยมา shooting phase ถูกป่ะของมันขวางอยู่อยากจะยิงก็ต้องยิงตอน shooting phase แปลว่าคุณเดินเสร็จแล้วถึงจะถึงจะยิงนี่ความ หน้าหมั่นไส้ของ Tyranid นะผมคือโดน Ripper Swarm ขวางทางอ่ะ เดินไม่ได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าแบบตัว Heavy Walker อย่าง Knight เดินปุ๊บอาจจะเดินไปชาร์จตัวเนี้ยโอ้โหแม่งวางกองเต็มเลยว่ะต้องเหยียบพวกนี้ก่อนอ่ะมันเหยียบไม่ได้นะครับมันต้องยิงทิ้งให้หมดก่อนถึงจะเดินไปเหยียบได้นี่แหละครับความแสบของมันคือเรื่องการคอมมูที่เราเก่ง ถ้าไม่นับ Orc Orc ก็เยอะเหมือนกันวะ คือ unit เรามันถูกไง Ripper Swarm ยี่สิบแต้มเงี้ย Termagant หกสิบแต้มเงี้ยโหกระจายได้สบายครับผมก็จะกลับไปอยู่ที่ข้อหนึ่งตรงที่ว่าเรามีจำนวนคือจุดเด่นนะฮะ พอจำนวนเยอะเราก็สู้ได้ทั้งตีใกล้ยิงไกลอ่ะเอา unit ตีใกล้ไปวางตรงนี้ยิงไกลวางตรงนี้ได้จากนั้นคุณก็สามารถ Battle Shock อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Shadow in the Warp ไปหรือจะใช้แบบพวกสาย Lictor ก็ได้พวกนี้มันเรื่องของการแบบบังคับ Battle Shock อยู่ Neuro Lictor อ่ะตัวใหม่ที่จะมา แล้วก็พอตัวเราเยอะ เขาก็เดินไม่ได้เขาก็ต้องหาทางบุกเข้ามานี่ครับความเด่นจุดความแสบของเรา สุดท้ายครับ ชนะที่แต้มไม่ใช่ค่า อันนี้อาจจะขัดใจสายบ้าเลือดนิดนึงคือว่า Tyranid ไม่ใช่ทัพที่เน้นเดินหน้าฆ่ามัน เฮ้ยพี่ได้ยังไงอ่ะตามเนื้อเรื่องมันกินทั้งจักรวาลเลยไม่ใช่เหรอใช่ แต่นั่นคือ Tyranid ในเนื้อเรื่องอ่ะมันจำนวนเยอะกว่าอีกฝ่ายไง แล้วก็เด่นที่จำนวนนี่พี่แต่แต้มอ่ะมันเท่ากัน คือถ้าแต้มเท่ากันจริงๆเนี่ย แม้จำนวนจะเยอะกว่าก็จริงอ่ะไม่ได้เยอะกว่าแบบทำลายล้างอ่ะเราต้องใช้จำนวนที่เยอะกว่าครับเอาชนะที่แต้มยึดจุดเน้น โอ ซี สูงกว่ายึดทำแต้มให้ได้มากกว่า สร้างความได้เปรียบตรงนี้ เพราะถ้าเกิดคุณแบบเฮ้ยโอ้โหผมเป็นแบบฝูง Tyranid วิ่งไปเลยเย้ผมเยอะมาก เขาอีกฝ่ายมี Infernus นี่คุณร้องไงนะ มีแบบตัวแบบ ยิง blast ที่ร้องร้องกรี๊ดนะกรี๊ด และอย่างคือจำนวนคุณมันเด็ดก็จริงนะ แต่คุณอย่าลืมว่าโลกเรายังมีพวกแบบ Necron Warrior ยี่สิบ ตัว มีแบบ Ork ฝูงหนึ่งอะไรอย่างงี้อีก Astra Militarum อีก เห็นป่ะ คือด้วยความที่เกมมันจำกัดที่ สองพัน แต้มทั้งคู่อ่ะ คุณไม่สามารถเอาฝูง Tyranid สี่พัน แต้มวิ่งไล่กบเขาได้อ่ะ มันทำไม่ได้ เพราะเนื่องจากแต้มมันเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยคุณต้องใช้ ความคิดในการทำแต้มให้มากกว่าเขาครับผม คือจำนวนจำนวน unit เรา ในแต้มที่เท่ากับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เรามีโอกาสยึดจุดได้มากกว่า เพราะแต้มเราถูก ดังนั้นเนี่ยเราหาหาหาทางเลือกวางยึดจุดให้ได้มาก ทำ objective ให้ได้ ทำ mission ให้ได้ครับผม นี่คือสิ่งที่ต้องทำ เพราะถ้าเกิดเราเน้นเดินหน้าฆ่ามันเนี่ย คุณจะกลายเป็น World Eater แทน คือเราทำได้เว้ยแบบจัดทัพมาแบบกะเน้นฆ่าเลยเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งคุณจะยิงเข้าไง เออถ้าเกิดคุณเจอแบบทัพแบบตัวบางๆอย่าง Space Marine ก็ไม่บางนะ แต่ก็ถามว่าฆ่าได้ไหมฆ่าได้ แต่เกิดคุณเจอแบบทัพแบบ เออ Imp Knight เงี้ย Death Guard เงี้ย ปรับใหม่เงี้ย คุณเดินไปใส่เขานี่คุณก็แตกนะเว้ย <laughs> คือเราอุตส่าห์มีความยืดหยุ่นเป็นอาวุธอยู่แล้วอะสู้ได้ก็สู้ไม่ได้ก็หนี ยิงใกล้ก็ตีใกล้ก็ได้ ยิงไกลก็ได้ คุณใช้ให้เป็นประโยชน์ เราของที่เก่งเราต้องแบบพยายามยึดจุดให้ได้ตึ๊ดๆจุดนี้ผมวางตรงนี้ครับ เอา Termagant ยึดจุดนี้ครับเอาตัวนี้มันวิ่งมาผมวิ่งหนีครับผม เอามายึดจุดนี้แทนนะผม อันนี้ Deep Strike มาบุกด้านหลังครับ อะไรเงี้ย ป่วนเข้าไปเรื่อยๆจำนวนเราเยอะกว่า เราป่วนเขาได้ แต่ถ้าเกิดเราบวกเขาตรงๆ ประสิทธิภาพต่อแต้มมาเนี่ย ก็สู้ลำบากอยู่นะฮะ คือไม่ใช่ว่าเราไม่เก่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราโดน nerf Tyrannofex ยิงไกลเรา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 บางลงมาก เมื่อก่อน Tyrannofex เป็นตัวตัวเรียกว่าตัวความหวังของหมู่บ้านนะผมยิงไกลสู้ได้เว้ยอย่าไปกลัว ปัจจุบันเอ้ยไม่มีตัวยิงไกลสู้หนักๆแล้วว่ะ นั่นแหละครับ คือมันต้องยืดหยุ่นนิดนึงแล้วเล่น Tyranid เนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเรื่องของ Tyranid แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วย หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากเล่น Tyranid นะครับ แล้วก็ ครั้งหน้าทัพไหนเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึง แล้วเราจะคิดถึงกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ